คือเรายิงไปหมดแล้วยิงหลายๆอย่างแล้วเราอยากหาอะไรแบบคอนเทนต์มันแปลกๆยิง
ไม่
พี่เล่เขาเสนอล้อฟอสแสนกว่าไอ้จ่ายกูจะเอาตังค์ไหนไม่จ่ายพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเอากางเกง Hold'em ยิงอย่างเงี้ยได้วะ
ชวนเขาไปยิงเมื่อไหร่พี่
ไม่ใช่ชวนใคร
ชวนพี่แม็กเนี่ย
ผมจะพามาชมรถที่มีตังค์เดียวก็ซื้อไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยได้อะ เฮ้ยได้อะ
This shit till my bones collapse. Uh.
สวัสดีพี่
อ่ะ
แฟบผม อยากได้ของแต่ง
ได้ดิเอาอะไรอ่ะ
แต่ไม่ได้แต่งรถ
อ้าวแต่งอะไรวะ
ผมอยากได้ของแต่งที่แบบเป็นพ็อปเอาไปยิงในสนามยิงปืนเงี้ยสมมติว่าถ้าในร้านรถเนี่ยอะไรที่เอาไปยิงได้บ้าง
ก็ได้หมดนะแต่ราคามันก็สูงอยู่นะ
จริงเหรอมันมีรุ่นน้องหลายคนอะไอ้น้องโอ๊ตอะวันนั้นวันป้ายยากางเกงผมมาอยู่กางเกงตัวแพงๆอะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้กางเกงยีนของมันอะมันก็บอกว่าพี่กางเกงนั่นนะใส่แล้วแม่งอย่างเท่เลยแล้วถ้าสมมติว่าเราไปของเกงน้องมันมายิงพี่ว่าแม่งได้
ไอ้บ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าโทรหามันดีกว่า
พี่ลองแชทถามมาดิ
พี่โทรหามันดีกว่า น่ะกูบอกแล้วไม่ต้องแล้วผมมาพอดี
อ๋ออ่า อ่า มาแล้วนี่นี่นี่มา มา
นี่ก็จุด
อ่าไอ้ตาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนั่งก่อนเลย
ถ่ายอะไรวันนี้ไม่ถ่ายอะไรมา
ถ่ายนาฬิกามาเดี๋ยวไปถ่ายรถพี่แม็กต่อเข้าไปกางเกงด้วย
เช ฟ
รถที่แม็กแม็กไหนวะ
พี่แม็ก Hold'em
Hold'em
แม็กซิโมใช่ไหม
แม็กซิม ใช่
เฮ้ย
หมายถึงว่าเจ้าของแบรนด์จริงตัวนี้นะ
ใช่ครับ
พี่กำลังคุยเนี่ยพี่กำลังคุยเรื่องกางเกงเองอยู่
เยี่ย คือเรายิงไปหมดแล้วยิงหลายๆอย่างแล้วเราอยากหาอะไรแบบคอนเทนต์มันแปลกๆยิง
ไม่
พี่เล่เขาเสนอล้อฟอสแสนกว่าไอ้จ่ายกูจะเอาตังค์ไหนไม่จ่าย เฮียไง เฮียไง พี่ก็เลยบอกว่าถ้าเอากางเกง Hold'em ยิงอย่างเงี้ยได้วะ
ชวนเขาไปยิงเมื่อไหร่พี่
ไม่ใช่ชวนใคร
ชวนพี่แม็กเนี่ย
ฮะ
ได้เหรอ
แล้วเราจะไม่แล้วเขาโอเคหรือเปล่า
ก็ต้องลองเข้าไปคุย
ต้องลองไปคุย
ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ปุ๊บอะเราเข้าไปแล้วก็ไปชวนเขา
บุกบุกบุก
เออสาระแหน่เสือกสาระแหน่สาระแหน่
<laughs> ขอให้บอกเรื่องสารแนเลยขอให้บอก
สาระแหน่
อยู่บ้านเลยพี่โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไป
อ่ะได้เรื่องดิไปดีกว่าเราไปบุกบ้าน Hold'em กัน คุณแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ติดรถน้องมา
ครับ
น้องบอกว่าคุณแม็กชอบยิงปืน
ครับชอบครับชอบครับ
เคยเคยเคยยิงปืนมาก่อนไหมฮะหมายความว่าเคยแบบไปยิง IPSC หรือว่ายิงเข้าสนามเฉยๆครับ
ก็ไปยิงแบบเข้าไปใน stage แล้วก็จัดกันเองเล่นยิงกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้พี่ๆที่เขาทางดูแลเขาจัด stage ให้ไปยิงอะไรเงี้ย ผมชอบหนังจอห์นวิกแล้วแบบ จอห์นวิกการไปยิงของสนามที่ทารันแทคติคอล
อ๋อ
ก็เลยอยากไปยิงแบบแบบนั้นมั่งอะไรเงี้ย
คือแบบเดินยิงนะฮะ
ใช่เดินยิงแบบก็เก็บที่ที่เขาจอห์นวิกที่เขาใช้ในหนังประมาณนั้น
ผมเรียกว่าคลังจอห์นวิกได้ไหม
ไม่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 ขนาดนั้น
อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าพรุ่งนี้แก๊งผมอ่ะนัดยิงกันประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ครับ
พรุ่งนี้ผมชวนคุณแม็กคุณแม็กว่างไหม
ได้ครับได้ครับไปได้ครับ
ได้ได้ใช่ป่ะ
ได้ครับ
งั้นพรุ่งนี้ขนไปกี่กระบอกดี
เดี๋ยวจะพยายามผลให้ได้ไปเยอะ
ต้องต้องต้องเอารถสิบล้อมา
เอาไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
พยายามขนไปเยอะที่สุดผมเห็นบรรยากาศในบ้านแล้วผมรู้สึกว่าผมมือสั่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมอยู่ท่ามกลางคลังรถที่ใครเห็นแล้วต้องว้าวอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูว่าคุณแม็กเนี่ยมีรถสวยๆกับปืนสวยๆแบบไหนบ้างฮะตามไปดูกันครับผมจะพามาชมรถที่มีตังค์เดียวก็ซื้อไม่ได้ครับตัวนี้ครับเป็น GT-R สามสิบสี่ ตัวที่ rare item ฮะพามาดูรอบคัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาระกัน อี พี นี้ครับเปิดตัวที่เดิมครับสนามบ้านเกิดเมืองนอนผมครับบางบัวทอง
บางบัวทอง
อี พี นี้พิเศษนิดนึงฮะนอกจากพวกผมชาวแก๊งสาแดกันครับมีแขกพิเศษก็คือคุณแม็ก Hold'em ครับ
เจ็ด
หลังจากเมื่อวานที่เราไปป้ายยาเขามาแล้ว
อ๋อครับ
ป้ายติดหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้จัด stage รอไว้แล้วพี่เล่
ครับผม
สัมภาษณ์หน่อยวันนี้อาจารย์ปู่เตรียมตัวแล้วบ้าง
วันนี้เตรียมตัวอะไรปืนมาอะไรมาบ้างครับพี่ครับ
ก็มีเดย่าครับ
เดย่า
เดย่าครับ
อ๋อนี่พร้อม
ว้าว
ก๊อกสิบเก้าครับ
โอ้โห
ว้าว
ครับผม
โอเคโอเค
อ๊อฟ
วันนี้เอาอะไรมาบ้างครับ
ทิปแมนทิปแมนครับทิปแมน
ทิปแมน
ปืนไม่แดงไม่มีแรงยิง
เอ้ยต่อไปครับต่อไปครับต่อไปครับ
ทิปแมนเหมือนกันลูเกอร์ครับ
ลูเกอร์
จุดสี่ห้า
โอ้ จำวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอาปืนอะไรมาอ๋อ
มีมีแต่ก๊อกครับ ที่เหลือปืนยืมครับ
ปืนยืม
ปืนยืมลูกขอ
ใช่ครับ
พี่
ลูกขอเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มครับ
ได้ได้
ขอก่อนครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาอะเอาปืนอะไรบ้างไป สาแนไปเรื่อยนี่อาจารย์เคพี่เคสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปืนอะไรพี่พี่เคครับพี่เคเป็นนักกีฬายิงปืนที่แบบตั้งแต่ผมเข้าวงการลูกซองแรกๆอ่ะผมก็ยิงเป็นสิบปีแล้วอ่ะเจอพี่เขาอ่ะพี่เขายังไม่เลิกยิงจนขาผมผ่าไปสองรอบพี่เขาก็ยังอยู่ ยัง ยังยิงอยู่
ใจรักใจรัก
ต้องถามว่ามีอะไรเดิมบ้างไม่มีอะไรเดิมเลยที่ผมชอบคือนี่ครับปุ่มปลดแม็กที่แบบเร็วมากนี่สังเกต มันจะทำงานฟ้าบนี่สัมพันธ์กันข้างในแล้วมันก็จะปลดแม็กลงมานี่เห็นปะ ทำให้เราเปลี่ยนแม็กต่อไปได้เร็วขึ้น คือพี่เคเป็นคนที่แบบอยากได้อะไรแกก็จะ pre-order มา ผมอยากได้เข็มขัด ผมก็บอกพี่เค แกก็ pre-order มา ทุกอย่างแก pre-order มาหมดเลยนะ แต่รอนิดเดียวเดือน สอง เดือนแล้วแต่มันนำเข้าติดตรงไหนบ้าง งั้นเดี๋ยววันนี้ผมแอบมาสาระแนดูทีมบาบูทองซ้อมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บภาพสวยๆไปให้ดูไปครับ อันนี้เป็นไซก้าเหมือนกันนะครับ แต่คนละเวอร์ชันพี่ป้อมครับ ผมขอสาระแนให้ FC ผมฟังหน่อย ว่าทำไมน้ำหนักปืนของพี่อ่ะมันเบาของพี่เคเยอะ อันนี้ปืนพี่เค
ไอ้สองสองตัวนี้มันต่างกันคนละรุ่น อ่าเป็นไซก้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น สองเจ็ดแปด จริง ๆ แล้วผมผมเอาขึ้นเคยขึ้นชั่งกิโลนะ
ศูนย์หนึ่ง
น้ำหนักไม่ได้ต่างกันหรอก ต่างกันแค่ประมาณ สองขีด ตัวนี้คือสามโลแปดตัวนี้คือ สี่ สี่จุดหนึ่ง แต่สิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่ายกและแตกต่างคือช่วงนี้ครับ
แต่พอ
อ่า นี่คือช่วงนี้เนี่ย gas block ตัวนี้ใหญ่
ครับ
หนา ช่วงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เหล็กหนาทั้งดุ้นเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็พอพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยพอเราถืออ่ะปืนรุ่นนี้จะ balance น้ำหนักได้ดี มันเหมือนน้ำหนักช่วงนี้มันไม่หนักมาก
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราพอเราเราถือเนี่ยเราถือในลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ย
คอเขาเรียกว่าคอน
เราจะอ่าคอนปืนลักษณะอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบา
คอนปืน อ๋อ
แต่จริงๆแล้วน้ำหนักชั่งต่างกันแค่สองขีดสามขีดแค่นั้นเอง
ผมชอบมากเลยนี่ ปุ่มกดแม็ก เออเท่มาก หลังจากที่ผมป้ายยาคนอื่นแล้วก็เต้ถึงคิวพี่ชายผมครับ พี่แชมป์นี่ง่ายๆเลย พาเขาเข้าวงการลูกซองครับ เริ่มต้นด้วย speed ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเทงกันเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่เขายิงเลย พี่แชมป์โชว์เลยพี่ สวย สวย เป็นไง แล้วประกันพี่ยิงทำไม
ตัดสินใจไม่ถูกครับ
แต่เสียใจไม่ถูกยิงตายแม่งคู่เลย ฮะ อ๋อดึงเพื่อนโจร
จริงๆก็เป็นเพื่อนโจร
เรียบร้อย ตายหาคู่ <laughs> ไปดูคนอื่นยิงดีกว่าไป นี่เลยนี่ก็โดนผมป้ายยายคนนึงครับน้องโอ๊ตผมตามอารมณ์คือตอนแรกมาก็ยังไม่ได้ชอบครับพอเห็นผมยิงเท่านั้นแหละนี่ speed ดูฝีมือดูฝีมือเวลาเวลาให้กล้องดูด้วยเวลาสองสามห้าสวยเลยอะแก๊งป้ายยาเราเห็นไหมผมบอกเลยใครเข้าแก๊งผมอะคือตอนแรกทุกคนมาอ้วนหมดเลยนะทุกคนเข้าแก๊งนี่คืออ้วนหมดเลยนะครับผมบอกไว้เลยสักพักหนึ่งจะอย่างพี่เล่นี่ตอนแรกพี่เล่ก็อ้วนนะครับอยู่กับผมไปประมาณ สี่ห้า เดือนผอม
ทำไมอ่ะ
ซื้อปืนหมดไม่มีตังค์แดกข้าวเปล่า
วันวันนั่งขโมยตังเมียมาซื้อลูกกระสุนเนี่ย
ไปดูท่านอื่นยิงกันดีกว่าไป นี่เลยผมว่า เอฟ ซี หลายท่านไม่เคยเห็นสำนักแต่งสำนักนี้นะฮะตัวนี้เป็นของ Silent Arm แล้วเนี่ยเจ้าของคือพี่กั้งครับเขาอนุญาตให้ผมเอามามาให้ เอฟ ซี ดูได้ คือนอกจากแต่งสำนักนี้แล้วนะฮะ ดู ดูครับดูเขาเซาะ นี่ เสร็จแล้วปุ๊บ เขาเอาไปแกะลายต่อดูฮะเป็นลายไทยของบ้านเรา อย่างสวยอ่ะ เป็นไง สวยสวย โคตรอยากได้ คุณแม็กก็บอกไหนเป็นกระบอกแรก
Desert Eagle สีทอง จุดสี่สี่
จุดสี่สี่แมกนัม
ใช่เป็นสีทองกระบอกแรกเลยแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นปืนเค
ยู เอส พี
อ่าประมาณนั้นนะจอห์นวิกภาคแรกอ่ะ
ใช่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 
ที่เขาใส่ต่อต่อยาวอ่ะอ่าผมต่อยาวอันนั้นสองกระบอกแรกเลย
อ่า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  ก็คือเอาง่ายๆสาวกจอห์นวิก
ประมาณนั้น
<laughs> สาวกจอห์นวิก
ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับหนังอ่ะ
ใช่
รถเกี่ยวกับหนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยหนังการ์ตูนหนังอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบอะไรที่มัน
แจมและไอ้กระบอกเนี้ยที่แต่งได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
ชอบอะไรที่มันเนี่ยมันไม่เหมือนปืนเหมือนปืนของเล่นไงมันเป็น limited ชอบอะไรที่มันแบบ limited แบบนี้อยู่แล้วอะแล้วพอไม่แต่งอะกระบอกมันสั้นๆเหมือนปืนเด็กอะผมบอกว่าอยากแต่งให้มันเหมือน
อ่าฮะ
เอ็ม โฟร์ อะเพราะนั้นบ้าพับจีไง
อ่าฮะ
แต่งให้เหมือน เอ็ม โฟร์ ใส่ของแต่งคือใส่อะไรได้ใส่ไปให้หมดเลย เนี่ยเดิมๆมันเหลือแค่เนี้ยเนี่ยแค่แค่ท่อนเนี้ยเท่านั้นอันเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยเนี่ยเดิมๆมันเหลือแค่เนี้ย เดิมเหลือแค่ตรงหัวกะโหลกเนี่ย
สรุป ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรที่มันเป็น original แล้ว
อันนี้ก็หัวกะโหลกอย่างเดียวเนี่ยเนี่ย
ใช่ สุดทุกตัว ผมมาปรับ dot ให้ Infinity ครับตัวนี้สามสิบแปด Super ตัว Open ลองใหม่เดี๋ยวลองทีสี่นัดเดี๋ยวผมใส่ให้ต้องมายิงบ่อยๆไงไม่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ยิงปืนนานเราก็เลยไม่ชินปืนแล้วคือแบบไอ้ตัวเนี้ยเหนียวปุ๊บแม่งปั้งเลยอะผมว่าไกลประมาณ สองจุดห้า ปอนด์อะโคตรเบาอะโคตรเบาอะพอ dot จิ้มปุ๊บยิงได้เลย เมื่อกี้ผมผม test ให้แล้วตรง ใช่
รู้แล้ว dot มันต้องอยู่ตรงกลางพอดี
ใช่
ลืม
พอ
นึกว่าแบบ dot dot จิ้มแล้วไปได้เลย
ไม่ใช่พอพอ dot มันทาบอยู่ตรงนี้ปุ๊บอะพอ dot อยู่ตรงกลางปุ๊บตรงเนี้ยแล้วเราค่อยเหนียว
ลืมโอเค
ต้องต้องต้องให้ dot มันนิ่งก่อนจ้ะพอ dot นิ่งแล้วเดี๋ยวก็เหนียวเขาเรียกว่ายังไม่ชิน dot จ้ะแล้วเดี๋ยวพอเข้า stage แม่งยังรอเลยใครดูดินี่เลยครับน้องเฟิร์สยิงปืนล่าสุดก็ตอนเป็นทหารฮะสี่ปีที่แล้วผมก็เลยแนะนำน้องเขาแล้วก็แนะนำกับเจ้าปืนเทพครับ Infinity ครับ Infinity นะครับสามสิบแปด Super ง่ายๆอย่างแรกเลย grip ปืนให้พี่ดูก่อนอ่าแค่นิ้วไม่เข้าโก่งไกลก็โอเคแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเห็น dot ปะลองลอง grip ปืนนี่ดูพี่ ปั๊บชกปืนเข้าไป โอเคถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
โอเคถ้าขวาใช้ตาขวาเล็งนะพี่จะใส่ไปให้สองนัดนะปิดสไลด์โอเคพร้อมแล้วเหนียวครับ เมื่อกี้เนี้ยเห็น dot อยู่ตรงไหนแล้วยิงอะ dot อยู่กึ่งกลางเป้าปะ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นทำไมผมไม่เห็นแดงอย่างนี้เลย
<laughs> ที่พี่ถามเองว่าเห็น dot ไหมอ่ะคือต้องเห็นแดงๆอย่างงี้อันเนี้ยคือเห็นแดงกลางๆเนี่ยถ้าอยู่กลางเงี้ยนะพี่ทาบกลางเป้าเงี้ยมันก็จะโดนกลางเป้า อย่างเงี้ยเห็นป่ะมาดูอาจารย์ออฟครับว่าอาจารย์ออฟเขายิงยังไงครับไปเริ่ม
กีฬาพร้อม Are you ready? Stand by.
ชัดเจ ยังรอยังรอ
ห้าแปดศูนย์ครับ Are you ready? Stand by.
อ้าวโหลดไม่พอ อะไรวะ โหลดไม่พอ
โหลดไม่พอ
ใช่โหลดไม่พอ เราก็ลืมรับหรือเปล่าฮะ
Stand by.
เชี่ยช่างภาพผม
สิบเก้าห้า
เมื่อกี้ครับเมาส์กับพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าปืนแม่งแตกสะเก็ดโดนแขนผมก็เลยถามพี่เขาว่าเอาแล้วทำไมพี่ไปโรงพยาบาลอ๋อพี่อายหมอแล้วพี่ก็เลยบีบๆแล้วแม่งก็ออกเองคือต้องเป็นคนยังไงอะไม่แต่คือผมงงที่พี่ต้องบีบออกเองแล้วคือพี่ไม่ไปโรงพยาบาลไงประเด็นคือพี่ไม่ไปโรงพยาบาลไง
มีหมายจับอยู่
ก็บอกนี้พี่อยากได้ผมให้ลองสองนัด ปั๊บ
แต่เป็นไง
ใช่ ลองดูจ้า
วิธีการเกี่ยวนะฮะ
ใช่ไงล่ะเอ้ย โอ้ยโอ้ย
โคตรนุ่ม
โอ้ย
โคตรนุ่ม
ผมแล้วกันซีเกียร์ปืนครับความรู้สึกเป็นไงครับ
นุ่มนุ่มมาก
นุ่ม คันนี้แตกต่างรู้ยังว่าทำไมมันแพง
อันนี้แพงเหรอ
แพงไม่แพงก็บอกนี้ถ้าผมสืบๆมาสามสี่อะไรก็ว่าไปนะฮะก็แววมาแค่นั้นนะราคาอาจจะคาดเคลื่อนขึ้นลงผมไม่ทราบนะนี่ปืนหรือที่นอนเนี่ยผ่ามถ้าได้ยิงวันนี้แล้วน้องคิดว่าน้องจะเก็บมาครอบครองได้เลยไหมน่าจะเรียบร้อยนะเริ่มเลย บ้าบอ ปลายกระบอกได้ไหมกระดิก <laughs> บ้าบอ เรียบร้อยปลายยาสำเร็จพี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตูนเคยยิงมาก่อนไหม
เคยนานมากแล้วครับ
นานใช่ป่ะ
ใช่
พี่เอาปืนอะไรมายิง
อ่า เอ ที ไอ ครับทาราน
เอ ทีไอ ทารานผมจะบอกว่าพี่ตูนอ่ะไม่ได้ยิงปืนมานานมากแล้วประมาณ
สามสิบปีครับ
สามสิบกว่าปีที่แล้ว <laughs> ทีเนี้ยผมก็ต้องมา brief stage ให้พี่ตูนใหม่คืออย่างแรกเลยอ่ะเราเน้นกฎความปลอดภัยคือแนวปืนแต่คือผมดูจาก
ครับ
accessory พี่ตูนแล้วอ่ะยังไงก็เทพจุดสตาร์ทเราคือตรงนี้ครับพี่
ครับ
พอเราจะใช้ contour contour คือปืนกับแม็กแยกกันแล้วมาจุ สองนัดยิงเป้ากระดาษตรงนี้นะพี่ปัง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 สี่นัดเพจเหล็กมันต้องยิง ปึ๊บอีกอีกสี่นัด ปัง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 ฟืบปังปัง พี่โหลดสิบนัดโอเค ผมขอแค่อย่างเดียวขอแนวปืนแต่พี่ยิงได้ผมรู้เอาดิมา
ได้
shooter are you ready stand by If you finish อร่อยโชว์เคลียร์ครับ สวย Shooter are you ready Stand by You finish อร่อยโชชีครับ โอเค ยิง ยิงเหมือนรีบกลับบ้านอ่ะ นี่เลยป้ายยาพวก ผมไม่ต้องบอกอะไรหรอก แค่ขึ้นมาแล้วก็ยิงพอ
อ่าครับโอ้ยตอนตอนพี่เข้าเข้านี่ผมแบบ
ใกล้
เข้าทุกวันเลย
ๆใช่ นี่นี่ดู อย่างคล่อง โอเค ยิงสามเป้านี้ กดกดแว่นได้เลยนะ นานแค่ไหนเลยพี่ตูนไม่ได้ยิงลูกซองอ่ะ
โหผมเคยยิงครั้งเดียวเอง
จริงเหรอ
ปืนยังอยู่ที่ร้านปืนอยู่เลยครับ ใช่
พอมาเริ่มเลยพี่ จบหลักสูตร จบหลักสูตร แต่เราเอาศูนย์ท่าไปที่กลางเป้าสมมตินะ อันนี้พี่ยิงให้ดูสองไม้ก่อนนะ เนี่ย ยิงช้าๆแบบนี้ พอมันเหนียวเลย สวย ยิงอีก อีก อีก เป้านี้ มา ย้ายมา ดี ดี สวย สวย ย้ายเป้าไกล โอเค พอไปเริ่มเลยเรายิงเป้าเราสองนัด
ครับ
ปังปังปังสี่นัดใช่ไหมครับ
ครับ
มาตรงนี้เลย ปังปังปังเป็นแม็กฟึบฝั่งนี้เลยปัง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  Are you ready? Stand by. If you finish unload show clear กด magazine ครับหนึ่งห้าสี่เจ็ดเมื่อกี้ปากลำกล้องแทบไม่แทบไม่กระดิกเลยนะ พี่ตูนอันเนี้ยคือลูกซอง speed ลูกซอง speed อ่ะมันแข่งกันที่เวลาพี่ อันนี้อันนี้คือ pump action ใช่ แล้วเนี่ยพี่ก็สามารถยิงได้พี่ไม่ต้องย่อยิงนะพี่ตูนยิงอย่างนี้เลยพี่อย่างเงี้ยปังปังปังไอตัวสีแดงไม่ต้องยิงนะ มันคือประกัน
ผมว่าน่าจะตายประกันเนี่ย
<laughs> ช้าๆเลยพี่
เอาเลยเหรอ
ครับ โดน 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 แล้วไหนบอกไม่เคยยิงอะพี่
นานๆทีครับ
ที่อย่างวะบอกกับเราว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยแต่โดนทุกนัดเลย Are you ready? Stand by.
โอ้ยจานไม่จานเก็บประกันอ่ะ
รีบ
จานเก็บประกันอ่ะ
รีบยิง
นี่ไง
ร้านเหรอ
ใช่ผมไปยืมมา
ครับ
สไตล์เราอ่ะปืนยืมลูกขอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพาราต้องใส่แม็กอย่างนี้
เอาเอาลองดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ใส่กลับด้าน
เอาดิ เอาดิ ใช่อีกนัดนึงอีกนัดนึงใส่ตรงนี้ ใช่เรียกลูกมา ฟ้าบค้าง สวย
ทำท่าเลยเรียนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้อ่ะ
ไม่ยากนี่
เฮ้ยได้อ่ะ
ผมขอบคุณเมื่อกี้นะโคตรเท่
เดี๋ยวจัดให้สวยๆเลย ก็ก็ <laughs> เดี๋ยวนะพอสมมติว่า พอพี่ปล่อยลงมา มันแทบมันแทบจะล่วงลงมาเลยพี่
ไม่ใช่มันแทบจะร่วงหรอกมันคือมันออกมาเลย
โอเค อันนี้มันเกิดจากการที่ใช้งานบ่อยๆล้วนๆถูกไหมพี่เราไม่ได้ไปขัดแต่งอะไรมัน
อ๋อมีขัดบ้างขัดแค่เฉพาะบางจุดแต่ส่วนใหญ่ต้องต้องต้องใช้ก็คือ ต้องซ้อมจนจนให้มันลื่นของมันเองอ่ะ
อ๋อ
เราไม่ไปถากมันออกใช่ครับไม่ใช่ว่ามันหลวมให้เหมือนเคลียร์แลนซ์นะครับไอ้ตรงไหนที่มันควรจะมันโดนกันให้มันสีออกกันให้หมด
ให้มันสไลด์เข้า
ใช่ครับ
บอกเลยใครสนใจที่จะแต่งปืนลูกซองให้จบมาที่อาจารย์ป้อมครับ <laughs> เจ็บแต่จบแต่ไม่เจ็บหรอกทิ้งทิ้งปืนไว้นานทิ้งปืนไว้นาน
นอนถ้าจะเอาขนาดนี้ต้องนาน
นานทิ้งปืนไว้นาน
ครับ
ลื่นปื๊ดเลยอ่ะพี่ว่าขอบคุณมากพี่ผมป้ายยาพี่เล่เขา
มันเล่นเกมยิงปืนทุกวันเนาะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อะไรอ่ะ
เขาพีชเหรอ เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อต้นต้น อี พี นะ
ไม่ยิง
โอ้ยถ้าโดนตาย
ไม่ทาครีมกระสุนมาวะ
ไม่แต่ถ้าทะลุจริงๆต้อง
ไม่ เมื่อกี้คือที่เราคุยกันไว้อะเมาส์กับพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าปืนแม่งแตกสะเก็ดโดนแขนผมก็เลยถามพี่ว่าเอาทำไมพี่ไปโรงพยาบาลอ๋อพี่อายหมอแล้วพี่ก็เลยบีบๆแล้วแม่งก็ออกเองคือต้องเป็นคนยังไงเราจะบีบมันออกมาใช่ไหมลองไหม
มีมีดมีดนะ
ไม่ได้อยู่
เจาะแม่งออกมาเลย
เองเลย
ดูดิ